Samsung เปิดตัวหน่วยความจำแบบใหม่นะครับ เป็น LPDDR6 บอกเลยว่าเร็วแรงกว่ารุ่นเดิมเยอะเลย ตอนนี้นะครับ Samsung เผยโฉมชิปตัวใหม่นะครับ เป็น LPDDR6 เป็น DRAM นะครับสำหรับสมาร์ทโฟน บอกเลยว่าเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยความเร็วทะลุมากครับ สิบจุดเจ็ด กิกะบิต per sec โอ้โห แล้วก็มากกว่านั้นคือประหยัดพลังงานมากขึ้นถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ก็คือจากรุ่น LPDDR ห้า เอ็กซ์ นะครับ อันนี้คือรุ่นเก่า ชิปตัวนี้นะครับ สร้างบนเทคโนโลยี สิบสอง นาโนเมตร แล้วก็ยังได้รับรางวัล Innovation Award ปี สองพันยี่สิบหก ก่อนงาน ซี อี เอส ปีหน้าครับ คาดว่านะครับมือถือรุ่นเรือธงอย่าง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบหก Series นะ น่าจะเป็นรุ่นแรกนะครับ ที่ได้ใช้หน่วยความจำตัวใหม่ตัวนี้ ทีนี้ถ้าเกิดจับคู่กับตัว ROM ที่เป็นความเร็วสูง ยู เอฟ เอส สี่จุดหนึ่ง นะ โอ้โห บอกเลยว่าเร็วปี๊ดนะครับ ROM ก็เจ๋งอยู่แล้ว แถมยังมีแรมตัวใหม่ออกมาที่เร็วสุดๆ บอกเลยว่าเตรียมพบกับยุคของสมาร์ทโฟนที่โคตรเร็ว และยังมาพร้อมกับการรองรับการประมวลผล เอ ไอ แล้วก็ Edge Computing นะครับ แบบเต็มเวอร์ชันเลยนะ <laughs> ลองติดตามครับ หลังที่เอามาใส่ในมือถือแล้วมันจะเร็วขึ้นยังไงบ้าง